เออใส่ตู้นี้ใส่ตู้ จะร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทจ้ะสาธุ เออให้ร่ำให้รวยจ้ะปัจจัยใส่ตู้นี้เลยจ้ะขออนุโมทนา อ่าร่วมทำบุญเท่าไหร่ลูกตอนนี้เท่าไหร่สองร้อยเออ คุณโยมอมร ใจด้วย มาเขียนเลยจ้ะ เอาถือได้นะคุณโยมถือเยอะๆนะขออนุโมทนาคุณโยมสรยุทธเด่นดำรงดำรงคุณ เด่นดำรงคุณร่วมทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดอีกสองร้อยบาทสาธุบุญรักษาจ้ะเก็บไว้ในบ้านเลยลูกปัจจัยใส่ตู้ด้านหน้าเลยโยม นะเออ ชุดใหญ่เลยคุณโยมเดินทางมาจากกรุงเทพ
อ่ะ
มากันรายที่รายทางเนาะเออโมทนาสาธุเดินทางมาจากโคราชกรุงเทพ
อ่ะ ครับ ครับผม โอเคครับ ครับ
ข้างบนไม่ต้องเขียนแล้วแม่จ๋าเขียนแต่ข้างล่างอย่างเดียวพอแล้ว
ดีครับดีครับ ครับ
เออ มันแหวกอ่านยากแล้วก็มันไม่มีประโยชน์
แจกอาจาก
<laughs> เดี๋ยวเขาก็เอาขั้วไปแล้วทิ้ง
นะ
ขอโมทนาสาธุแต่ใบนะอยู่ในใจเราเสมอทั้งชื่อนามสกุลนะเอากลับไปบูชาที่บ้าน
อ่ะ ครับ
เออเอาส่งใบไปเลย
ถ่ายแล้วครับถ่ายอยู่ครับ
ขออนุโมทนาคุณโยมศิราโรจน์เนาะ
ถ่ายแล้วครับ ถ่ายแล้วครับ
อมรอะไรเนี่ย
อมรอัธวิทย์ครับ
อมรพันธ์เนาะ
อมรอัธวิทย์ครับ
อมรอัธวิทย์ร่วมทำบุญอีกสองร้อยบาทจ้ะ
ครับผม เชิญเลยครับเชิญเลยครับถ่ายไหมครับ ครับ
อ่ะรับปฏิทินได้ลูกนะเออสร้างที่ดินถวายวัดโมทนาสาธุ
อ่ะครับผมเยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยครับโอเคคีรับผมสองร้อยครับ
ขออนุโมทนาคุณโยมจงมณ นะคำโทนร่วมทำบุญสร้าง
ครับปฏิทิน
อุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญรักษาให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองก้าวไกลจ้ะ
อ่ะปฏิทินด้วยครับปฏิทินด้วยครับหยิบปฏิทินหยิบปฏิทินด้วย อ่ะ
ขอให้เหนือกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครกันนะโยมนะสาธุจ้ะปัจจัยใส่ตู้นั่นเลยนะโยม
อ่ะ เดี๋ยวคนใหญ่เยี่ยมครับผมเยี่ยมเลยครับประธานเยี่ยมเลย
อ่ากิดินเขียนเลยจ้ะขออนุโมทนาคุณโยมสมศรี
เอา แวะใส่ยังเอา ครับ อ๋อครับผม
รักอะไรเนี่ย
รักถิ่นครับ
รักจินเนาะรักถิ่นและครอบครัวร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทสร้างอุโบสถสาธุเอาให้ร่ำให้รวยสุขโขสุขขังมั่งมีสตังค์เยอะๆได้เขียนตรงนี้ลูก
ครับ ครับผมขอบคุณมากครับเยี่ยมเลย อาหยัดหยัดนะครับ อ่ะเดี๋ยวถ่ายกับประธานหน่อยเดี๋ยวถ่ายกับประธานหน่อยเดี๋ยวถ่ายกับประธานหน่อยอ่ะขอบคุณหน่อยอ่ะ
เขียนตรงนี้โยมแม่เขียนเลย เออ
ครับ
อาจารย์
โอเคครับผม
ขออนุโมทนาคุณโยมรัตนากรทรัพย์ดำรงเนาะร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทสร้างอุโบสถแล้วก็สร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยสาธุ
โอเคครับผมเดี๋ยว
จ้าที่ดินจ้า
แล้วปฏิทินยัง
เออเอามาเลย ใส่ตู้ด้านหน้านี่ลูก
แต่ตู้ด้านหน้าทำปฏิทินด้วยนะ
ขออนุโมทนาคุณโยมนสยุภาสงวนดำเนาะ
ไอ้ตู้ อ่ะเดี๋ยวไปลงชื่อก่อนนะ ไปลงชื่อก่อนนะครับเดี๋ยว
สงวนคำเนาะนสยุภาสงวนคำสร้างอุโบสถแล้วก็สร้างที่ดินอีก
ประกาศชื่อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน พี่พี่ตู้นี้ปิดเต็มแล้วเดี๋ยวเอาตู้นี้ออกเดี๋ยวก่อน
อย่างละหนึ่งร้อยสาธุจ้ะ
พี่ตู้นั้น ตู้นู่นตู้นู่นตู้นู่นเดี๋ยวปฏิทินด้วยนะเดี๋ยวเอาตู้นี้เอา
ขออนุโมทนาคุณโยมรัตนาก รทรัพย์ดำรงร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยเอาใบไปด้วยนะโยมแม่นะ
พี่เอานี่ออกก่อน ครับอ่ะเดี๋ยวทีละคนครับ อ่ะครับผม อ่ะยุพาครับผม ตู้เดียวครับตู้เดียวครับ
จ้าจ้าอ่าตรงนี้เมื่อกี้ใครเอ่ย
ตู้เดียวครับ
อ่าใช่ป่ะ
ตู้นี้มันเต็มแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยสองใบเนี่ยคุณโยมยุพาตรงไหนยุพา
อ้าว ใส่ได้เลย
เออมาเอาปฏิทินด้วยจ้ะ
ครับ ครับ อ่ะที่ดิน
เออเอาปฏิทินสองอันนะ อ่าเดี๋ยว แลกตามตรงนู้นเราจะที่ต้นไม้โยมที่จำหน่ายดอกไม้จากขาทุขออนุโมทนาคุณโยมวิไลวันอาจอาญาร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อย
ครับผมหันหน้าทางนี้ที่ป้าหัน
อ่ะ
โน่นหน้าที่ดินถ้าที่ดินเราต้องต้องร่วมทำบุญที่ดิน
อาจอาสาร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญรักษาให้เฮงรวยๆลูกฉีกมาให้จะไวหน่อยนะเอามากองกองไว้แล้วก็ฉีกฉีกไม่ได้
ครับ ครับ อ่า ครับ
ขออนุโมทนาร้อยตำรวจตรีอะไรเนี่ย ทองรุ่งเนาะนาคแสงร่วมทำบุญสร้างอุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทโมทนาปัจจัยใส่ตู้ลูกเอาไปใส่ตู้เองเลยจ้าอธิษฐานที่ดีลูกนะ ขออนุโมทนาคุณโยมน้ำมนต์เนาะ กังเจริญสุขร่วมทำบุญสร้างอุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญรักษาจ้าขออนุโมทนาคุณโยมสมัยเนาะเชื้อหงเนาะทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทสร้างอุโบสถอีก
อ่ะ อ่ะพี่ใส่เร็วใส่เร็วผมไปแล้วไปเร็วแต่ตอนนี้มีรูปอีกหน่อยไม่มีรูปนะ
หนึ่งร้อยบาทขอโมทนาสาธุ ปัจจัยใส่ตู้เลยโยมเอาไปใส่ตู้เลยจ้ะ
ไปแล้ว ครับใครจะใส่ใส่เร็ว
ขออนุโมทนาคุณโยมนางสุพิษเนาะเพิ่มดีร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทปัจจัยใส่ตู้นะลูกขออนุโมทนาคุณโยมอะไรนะ
สวัสดีครับ
จุฑาทิพย์งามเหตุ อุดมพงษ์ร่วมทำบุญสร้างที่อีกหนึ่งร้อยบาท
ไปเลยครับทำบุญหรือเข้าไปดูไปชมข้างในก็ได้ครับ
สาธุบุญรักษาให้ร่ำให้รวยให้เจริญรุ่งเรืองเอาไปกลับไปบ้านเลยจ้ะปัจจัยใส่ตู้ด้านหน้าเลยโยมนะ
อ่าไปชมข้างในก่อนไปชมข้างในก่อนครับ ไปชมข้างในเลยครับร่วมทำบุญครับ อ่ะ อ่ะทำแล้ว
อ่ายังไม่ได้ปฏิทินไปเลยจ้ะขออภัยใครยังไม่ได้ประท้วงนะ
จะทำแล้วไป อ่ะ ไป
ขออนุโมทนาคุณโยมระวีวันเนาะแสงทองร่วมทำบุญสร้างอุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทขอโมทนาสาธุบุญรักษาปัจจัยใส่ตู้นะแม่นะ
ไปป้ายป้ายข้างใน ครับ ไป ปิดปิด ปิดปิดปากด้วยนะ
ขอให้เหนือกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครนะแม่นะโชคดีมีชัยกันทุกคนจ้ะเดินทางปลอดภัยมีความสุขบูชาหลวงพ่อพระนอน
ปิดปากด้วย
ด้านบนนะ ปฏิทินได้ยังนะ อ๋อ อ่ะ อีกอันนะนะได้สองอันสาธุ เออใครยังไม่ได้มีปฏิทินเชิญจ้ะ
ไม่เห็น เดี๋ยวรอเก็บกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อน อ่าหนึ่งสองสาม สามรูปแล้วค่ะ
อะไรเพิ่ม
เดี๋ยวใจเย็น
โยมกลับไปบ้านเลยจ้ะไม่เกี่ยวกับเนาะ
ใจเพิ่งแก้วแป๊บนึง
อ่าโยมกลับไปบ้านเลย
อ๋อ
ขออนุโมทนาคุณโยมนสราตรีละอองจันทร์เนาะ
แบบนั่งดิ
ร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทโมทนา สาธุ เอาไปไปไปเลยจ้ะ
อะไรนะ
ขออนุโมทนา คุณโยมโฉมสุดาเนาะใหม่จีนเนาะ ร่วมทำบุญหนึ่งร้อยบาทระบายบุญจ้ะ ให้เราให้รวยบุญรักษาให้มีอะไรกินเนาะ
มาพี่
เอาฉีกเลยนะลูกเด้อ อาโยมพ่อเขียนชื่อเลยจ้ะ อาฉีกมาเลยจ้ะเนาะขออนุโมทนานางสาวสิรินอะไรเนี่ย สิรินธรณีเนาะโชคอนันต์เป็นช่างช่างโอ้ช่างเขียน
เข้าไปยัง
เนาะเป็นช่างช่างเนาะโชคอนันต์ วันนี้เนาะกทมอีกหนึ่งร้อยบาทสร้างอุโบสถเนาะปัจจัยใส่ตู้ด้านข้างเลยจ้ะ
ขออนุญาตนะครับ ไปก่อนนะครับอยากครับเดี๋ยวมันยังไม่นะครับ
อาจารย์ฉีกเลยอ่า
ครับ
สร้างที่ดินไงมาช่วยกันสร้างที่ดินมาโฉนดที่ดินเออมีค่าชีวาเนาะเออสร้างอุโบสถอุโบสถ
ครับไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวทำบุญก่อนครับเดี๋ยวใครเข้ามา
ขออนุโมทนาบุญโยมจิตราศรีวงศ์เนาะร่วมทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดอีกหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุ อาไปถึงที่เลยนะ เอาส่งเลยปัจจัยใส่ตู้ก็จะโยมอธิษฐานใส่ตู้เองเลย โอ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตามไม่ทันเลย เออส่งเข้ามาแล้วปลอดภัย
เดี๋ยวผมเหลืออีก สามนาทีผมปิดคลิปเลยนะ
ขออนุโมทนาบุญโยมสมปองนะ
อีกสามนาทีเดี๋ยวปิดคลิป ครับผม
อะไรชาวบ้านเนาะ
อย่าลืมเข้าไปดูบ้างนะ
มาจากกทมร่วมสร้างอุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทขอโมทนาสาธุบุญรักษา
อย่าลืมเข้าไปดูบ้าง คลิปนี้เออกดให้กดให้ด้วยเข้าไปดูเฉยก็ได้ไม่ไม่กดอะไรเข้าไปดูด้วย
ขออนุโมทนาบุญโยมคุณ พรเนาะ
พี่สอยุทธยังไม่เข้าไปดูเลยนะเนี่ย
สุราติโสภา
อ่ะ
สุราติโสภาร่วมทำบุญสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทโมทนาสาธุนะ
ฮะ ก็ได้ครับโอเคครับผมเยี่ยมเลยครับเอานี้ก็ได้ครับ ของผมเป็นวิดีโอได้เรื่อยๆครับผมโอเคขอบคุณครับ
ขออนุโมทนาบุญโยมทองคำเนาะและครอบครัวรุ่งเรืองกทมทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญปัจจัยใส่ตู้ด้านข้างเลยจ้ะ
ขอบคุณครับมีมีพี่สอยุทธเด่นนำรุกูลแล้วก็ มีพี่ ศิลาโรจน์อัตมนอัตวิทย์ครับผมแล้วก็ปีพี่ดวงฤทัย
อธิษฐานปัจจัยใส่ตู้ได้เลย วันนี้วันที่สี่ธันวาแล้วเออ
และพี่ พี่อิ๋วเนี่ย
สี่
ครับผมอัตลิครับผม
พอสีขาวลงมาอีกหนึ่งปี
สี่คนแล้ว พี่คนนี้คนเนี่ยแนะนำตัวมั่งครับ
เนาะสีขาว
แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
เออเป็นเป็น
ครับผมขอบคุณมากครับผม
สาธุบุญเราขาวลงเนาะ
ครับ
อาเชิญเลยจ้าใส่ตู้มาเป็นเงินสามสร้างที่ดินสร้างอุโบสถอีกแล้วเลยส่งมาเอาใส่ตู้เลยลูก
อ่ะไป อ่ะเข้ามา อ้าวมีด้วยเหรอ
นะ
อ่ะเข้ามาหมดเลยเข้ามาหมดเลยเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
เกี่ยวข้องเนาะ
เดี๋ยวปิดคลิปให้เข้ามาก่อน
เดิมพันเพียงสองร้อยบาทร่วมทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดนะ
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว
อาที่ใส่ตู้สาธุบุญรักษา
เดี๋ยวเวลาอีกสองนาที
ขออนุโมทนาบุญโยมพิเชษพิเชษเนาะ
เดี๋ยวขอปิดคลิปหน่อยอ่ะเข้ามาเลยครับไปเลยเดี๋ยวไปด้วย
พิเรนทำบุญสร้างที่ดินอีกเก้าสิบเก้าบาทสาธุบุญรักษาจ้ะ ข้างบนไม่ต้องเขียนแล้วโยมเออเขียนแค่ข้างล่างแล้วจีบมาเลยจ้ะ
อ่ะหมดเลยครับ
เออเขียนข้างบนช้ามันไม่รู้ตัวข้างบนเขียนแค่ข้างล่างพอ
พี่หันหลังอยู่ถ่ายไม่หันหลังอยู่ไม่ไม่ถ่ายนะ ครับผม
ขออนุโมทนาคุณโยมอุมากรเพียงตังเนาะและครอบครัวทำบุญสร้างที่ดินถวายวัดอีกหนึ่งร้อยบาทเอามาตั้งลูกนะปัจจัยใส่ตู้นี่เลยจ้ะ
โอเค เห็นเห็นเห็น คนหันหลังอย่างเดียวไม่เห็นนะหลังหันหลังยังเห็นเลย พี่อ่ะโอเคเนี่ยพี่ เห็นเห็นเห็นครับ
ขออนุโมทนาคุณโยมสุนีเรือนงามร่วมทำบุญสร้างอุโบสถอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุเตรียมรักษานะปัจจัยใส่ตู้ด้านหน้าเองเลยจ้ะ
เห็นเลย อ่ะเห็นหมดเลยครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าด้วยเข้าด้วย เห็นเห็นเห็นพี่ เห็นหมดแล้วครับ
ขออนุโมทนาคุณโยมพันธพรนะจีละมงเนาะ
ข้างเนี้ยให้เห็นแต่ข้างนู้นไม่ต้องไปเห็นมัน
รัตนจีละมงร่วมทำบุญสร้างอุโบสถสร้างที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทสาธุ
มีอะไรทำมั่งอ่ะมันมีเรื่องอะไรอ่ะแล้วแต่ละ ทำได้เดี๋ยวเป็นวิดีโอครับเป็นวิดีโอครับ
ปัจจัยใส่ตู้ด้านหน้าเลยลูกขออนุ